ครับ เปิดบิลเช้านี้นะครับ ชุดแฮนด์คันเร่งมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าสั่งใส่กับเครื่อง Honda GX35 นะครับ เราจะเปลี่ยนสายคันเร่งให้ตรงรุ่นนะครับ ใส่ประกับแฮนด์ยกสูงแคนดี้นะครับ แล้วก็ใส่ค้ำแฮนด์สีแดงไปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าโอนเงินก่อนนะครับ ชุดใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้คุณการนิดา วันทาโยนะครับ ไปหมู่บ้านเมาะหลวงนะครับ แม่เมาะ ลำปางนะครับ ก็เราจะส่งธรรมดาไม่เก็บเงินนะครับ เพราะลูกค้าโอนเงินก่อนนะครับ ลูกค้ารอรับสินค้าได้เลย เดี๋ยวเราจะประกอบเป็นชุดไปให้ ลูกค้าก็ไปสวมใส่กับเครื่องตัดหญ้าฮอนด้าของลูกค้าได้เลยนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ชุดแฮนด์คันเร่งมัลติฟังก์ชัน ใส่กับเครื่องตัดหญ้าได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แจ้งเรามาได้นะครับ เราจะเปลี่ยนชุดสายคันเร่งให้ตรงรุ่นนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จะสั่งทั้งชุดหรือว่าแยกได้ทั้งหมดเลยนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ